อะไรมันใส่โมลี่เหรอ มันใส่โมลี่เหรอ มันใส่โมลี่เหรอ
นั่นแหละเลยวะ
โอ้โห
ซัดเลยพี่มารีจุ่มจุ่มสาม ดูคนนึง มาแล้วปืน
เอ้ยโหรอบไปได้อยู่เฮ้ยมานี่เพื่อนเออ ฮึบ
สวยเป็นขาแมงมุมด้วยเป็นตัว
องค์เดียวแน่นอน
อุ้ย
ไปเลยมันดึงโดนเลย
อุ้ย คืออะไรอ่ะ
อ๋อ
มันมัน อะไรวะมันมันขึ้นลูกกะโหลกวะพี่
มันโดนเหรอวะ อุ้ย
Save the best มัน
ตีของตกตีของตก ต้อง reload ก่อนรอ
กูไปปั่นเครื่องอื่นแล้วเจอกัน
ผมรอย้ำผมรอย้ำอยู่
ทึบเครื่อง ระวังทึบออร่านะ
ไม่มีละ
ของผมตกอยู่ตรงรอบบนนั้นน่ะอ้วนๆอ่ะ
เอ้ยมีพี่มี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 ทึบออร่าแล้วหนึ่งมีชัวร์เลย
อยู่ของให้หน่อยอยู่ของให้หน่อยตรงนั้นน่ะ
ใครอะกูปั่นแล้ว
ไอ้เหี้ยเราปืนเนี่ย
กูต้องไปเหรอไอยอนกลับไปเก็บได้เลย
อ๋อ ใช่เหรอผมบูนก่อนแล้วงั้นปล่อยหมดแล้ว
โอ้โห ไม่ได้โล่งเกิน
แปลกแปลก แปลกๆละ
กระสุนมันออกเร็วจังวะพี่
บัฟมาตัวนี้ตีบวกมา
ที่บอกว่าอ๋อ ใส่หัวกระสุนเนาะ
ใช่
ของของยังคง
วอนเต็ดเคยดูป่ะกระสุนเลี้ยว
ตรงเครื่องนะ เครื่องขวาล่าง
เดียว
<laughs> อยู่กับกูบ้านใหญ่
อันนี้มันตรงมาเลยอะดิ ของผมจะหมด
พังประตูบ้านใหญ่
จริงวะ
พังเครื่อง
ขึ้นมาขวาล่างได้เก็บของด้วยไม่ใช่อะไร
อยู่กับกูซ้ายบน
มันไม่ใช่ safe base แน่นอนอ่ะ
อยู่กับกูซ้ายบน
ลากไปไกลๆเลยพี่สวย
อยู่ไหนวะ
เอาไปเนี่ย
อยู่กับกูซ้ายบน เฮ้ยไอ้ที่นี่แปลกๆอะ ไม่ไล่
พี่ดูดิมันใช่ไหม
กลับไปกลับไปกลับไปบ้านฟ้ากลับไปทำบ้านฟ้าแล้ว กลับไปทำบ้านฟ้าแล้ว
รู้เรื่อง
นี่พีอยู่นะไอ้
ไม่ทันโดน
พี่พี่
บอส
ยิงแล้วมัน
พี่ถ้าพี่วิ่งออกเลยนะฮิวเสร็จอะแบบวิ่ง
เฮ้ย
เปิดรอยเท้าเลย ผมแอบแถวเนี้ยแหละ
อุ๊ยโอ้โหพี่นอนแดงเรียบร้อยแตก
เออลืมลืมลืมไปใช้
ใช่
ด้านแดงคือ
โดนยิงไกลๆถ้าเกิดโดนยิงไกลๆโดนทีเดียวล้ม
อ๋อคือมันเอาจริงเลยแบบโมเลียนออนแดงออนม่วง โซ่ขาดยากพี่
เฮ้ยเมื่อกี้แต่เมื่อกี้มันเดินมาเหมือนมันเห็นกูเลยนะ
มีที่เครื่องเห็นออร่าด้วย แล้วมันมีรูมองเห็น ไปก่อนเลย
ไปนะเข้าบ้านใหญ่นะพี่ใช่ใช่
มาบ้านใหญ่เหรอ เข้าข้างหน้าปะ ทืบเครื่องบ้านใหญ่
ห้าเครื่องอยู่เลยมันตึงจัด
ไม่ไล่
พี่เบนซ์เจอวิ่งทางนั้นอ่ะ
ผมดึงนะ
เออให้มันเจอดิสัตว์ กูต้องกลัวไง
เลยเหรอ
ไปเลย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 
ไม่จริง เดินด้วย
ไม่ไล่ ไล่
ไล่พี่
ไล่ไล่ไล่
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ ไม่ไล่นะไม่ไล่ไม่ไล่
มึงไปเล่นแถวเครื่องเสร็จ เท่าไหร่
เหยียบเครื่องออร่า
มีหรือเปล่าอย่าเพิ่งออนล่ะ
อยู่บ้านเล็กพี่อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กก็ผม
เปได้เปนะเว้ยไม่ได้ปั่นเลยเฮีย
เฮ้ยไอ้เหี้ยดูดิดูมันยิงดิ
มันเร็วมากเลยนะพี่เหมือนมันไม่รู้ว่าพูดไม่ถูกปะ
เหี้ยอะไรมึง
ก็กูบอกแล้วว่าตอนมันเดินมามันเหมือนเห็นน่ะ เหมือนในตัวนั้นน่ะไอยอนไอยอนได้เล่นปะวะไอเชี่ยเมื่อวานที่เล่นกับพี่เอกอะ
อ๋อไอ้เชี่ยอ๋อเล่น
<laughs> เออ
ไอ้ที่มันยิงกูพรุนเลยตัวนั้นอ่ะ กูไม่ได้ขยับเลย
<laughs> นั่นแหละ
ไอ้เหี้ย
มันเดินมาแบบมันเห็นกูว่าไม่มีที่พึ่งออร่ามึงเชื่อกูป่ะเอาป่ะจบเกมมากูว่าไม่มีที่พึ่งออร่า
อ๋อทำไมไฟฉายผมหมดอ่ะ ที่ของตกบนรถชาร์จด้วยเหรอ
มันยกแล้วกระสุนมันพุ่งไวจัดเลยอะยกปุ๊บ
ลดลดลด
มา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 
เฮ้ยทิ้ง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 
ถึงปั๊บ ยกปุ๊บถึงปั๊บยกปั๊บถึงปุ๊บ
รีบปั่นรีบปั่นรีบปั่นกูว่าแปลกๆแต่เนี้ยกูว่าแปลก
ฉีกออกให้
ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บผมว่ามีแหละออร่า
มาเล่นแถวบ้านเล็กอ่ะ
แต่ไม่เอาผม
ๆทิ้งปะ
คือตอนมันยิง
ปั่นอยู่นี่นะปั่นอยู่ล่าง
ไม่ใช่หรอ
โอ้เหี้ยยัง
คมจัด
ว่ามันแปลกๆมึงเชื่อกูดิ
ตัวแข็งนี่ตัวแข็ง
กูกาหัวกระดาษไว้ก่อน
ไปเครื่องเดิม
มาบ้านใหญ่เหรอ
ผมต้องไปอ่ะพี่
ไม่ไม่ไม่
ไอ้บอสช่วยได้ป่ะบอส
ได้ได้ได้ช่วยได้
แวะ
ผมพูดไม่ถูก
ไม่ไปขวาบน
ตอนเขากดยิงอ่ะแบบว่า มัน มันไม่มีสายกระสุนนะเข้าใจป่ะพี่
เออ
อุ้ยเชี่ยละ
มันจึกมาเลยอ่ะยิงปุ๊บมันฉึกมาเลย
ก็รีบปั่นแค่นั้นกูรีบปั่นแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แต่มันเดินช้านะ เดินปกติอยู่
ตัดมานี่ดิ
ไอ้บอสมึงต้อง save แล้วนะ save ได้ save ไม่ได้ปั่น
เออได้ได้ได้
ต้องรีบ save แล้วปั่นอย่างเดียว
พี่ปันไหน
ตายบน
ตามตามตามผมอยู่
ขอให้แม่งหลอกใคร เฮ้ยมันตามใครอ่ะไม่ได้ไล่ผม
ตามผมอยู่
โดนป่ะน่ะ
ไอ้ดิวมีแทงปะ
จริงแม่เนี่ยมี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 
ไป ยิงไกลแบบระยะไกลโคตรโคตรแม่นแม่น
มันยิงพลาดบ้างยัง
ไม่ไม่ยังไม่พลาดเลยสักครั้งเลยพี่
ที่กลับบ้านเล็กนะ
แต่ว่าโดนเจ็ดสิบสองไปทีหนึ่งยี่ผีโง่ ไปละ หือโดนอีกแล้ว
โดนปะ
มันยิงเข้าทุกดอก
โดนถ้าเกิดขายมามุมหายกระดิกอะคือยิงโดน ไอเซียบอกมา
ผมนิ่งแน่เลย
สวัสดีทั้งสองโอปอเลยครับ
มันจะไม่พลาดเลยเหรอคนเราอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันยิงคมจังวะพี่ไอ้เหี้ย
กูบอกมันแปลกๆมึงเชื่อกูดีมันเดินมาแบบคือแบบมันเดิน
มันยังไม่พลาดเลยเนี่ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ย
มันเดินมาแล้วมันมองเลยอ่ะมึงเข้าใจปะกูว่าไม่มีหรอกทือบอล่า
ผมผม
ไอ้บอสมัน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 เห็น
แล้วมันขยันเหยียบ
น่าจะเห็น
นะ
จังอ่ะ
รูงั้นอ่ะเออน่าจะเห็นผ่านรูฟาง
ตามเข้าคนเข้าเข้าคนบ้านใหญ่
มาพี่เป็นตัว
เออให้มันมา ปะไอ้บอสช่วยได้บอส
ดึงได้อีกผมดึงได้
ขึ้นไฮกราวขึ้นไฮกราว
เอามึงยอน
เนียนเลยนะไปหิวบุญแล้วเนียนเลย
โดนใช่ไหม
กูต้องหายนะ
ไม่โดนไม่โดนพลาดแล้ว อย่างนี้คุยกันได้หน่อย
มานี่ก็ได้เดี๋ยวหิวให้มา
โอ้ยไอ้เฮียไม่ได้แล้ว
ยิงพลาดว่าเมื่อกี้สอบเมื่อกี้พลาดนี่
ใช่พลาดไปช็อตหนึ่ง
ไม่เสร็จว่ะเครื่องเนี้ย บอสไปก่อนบอสไอ้บอสไปก่อน แต่ว่ามันยังไม่ได้แขวนกูเลยนะแค่นั้น มันอยู่ไหนยอนช่วยได้เปล่า
เครื่องจูคุณดูดิ
อยู่เครื่องแม้เอ้ยมันเดินมาผมแพ้เอลทีเลย
ช่วยได้พี่ไกลมาก
กูบอกแล้วมันดิ่งเลยมันมันดิ่งเลยไม่ต้องทึบคงทึบเครื่องกันนะไอ้บอสปั่นกูช่วยแล้วบอสปั่นเลยเร็ว
ได้ได้ได้
เครื่องนั้นนำปั่นไปเลย
อุ้ย เพื่อนจูตรงนี้
เออเครื่องนี้ดิเครื่องนี้ดิ
กูพับเซฟเออ
บ้านฟ้าใช้ไปยัง
ยัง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 
ไปใช้ไปบ้านฟ้าแล้วไอ้ดิวมึงพับเซฟบ้านฟ้าเลย
ใช้เลยใช้เลย
ยี่ดิวตายแล้วด้วยไอ้สัตว์
เข้ามาได้ โอ้โหแม่ง แม่งยกและยิงเลยอ่ะเย็ดเท่
โคตรไกลด้วย
ตุ่นมันเร็วอ่ะพี่ผมพูดไม่ถูกว่ะ
จากจากจากตรงที่ล้ม
โมลิโมลิ
ปั่นไม่ได้แล้วเครื่อง
อ๋อมีวันนี้ด้วย
อีน่าจะมานะลุกก่อนก็ได้ แบบลุกแล้ววนวนไปปั่นเครื่องหน้าเนินให้ผมหน่อย
บอสมาแข่งดิ
ไอ้นี่วะพี่เขาเรียกว่าอะไรวะอีพิกอะ
ยิงได้สวย
ตายยาก
ไอ้บอสดึงไว้บอสไปเลยบอสเครื่องกลางแบบเยอะ
ไม่มีไม่มีไม้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แล้ววัวมีแล้ววัวมี
ไล่กูเหรอ
อุ้ยเชี่ย
ผมรอช่วยให้
โหคมว่ะ
แม่งยิงแม่งยิงลอดลอดระหว่างเสาอะ <laughs> ไอ้สัส
เออ
ยอนไอ้เหี้ยเอ้ยฝั่งขวาเหลือเครื่องปะขวาบนปั่นมีเครื่องปะ
ผมน่าจะช่วยได้
มีแทงหลังอ่ะ
มันเห็นยอนมันเห็นมึงมึงจะช่วยยังไงมันรู้จุด ไปหามึงใช่ปะ
ผมอยู่ในตู้มันจะรู้ได้ไง
เอาดิเอาดิเอาดิเนี่ยตู้เนี่ยวัดวัดได้เลย
ไม่เห็นมันอยู่ในตู้
เดี๋ยวเปิดตู้มันไม่เนียนไม่เปิด
กลับ ไม่ไล่
ไปเล่นบ้านเล็กเลยวิ่ง
มึงไม่ มึงได้ช่วยเหรอน่ะ
ไอ้ยพังบูนพังบูน
ผมรออยู่อ่ะผมรออยู่อ่ะ
ปั่นขวาบอลละ
พ่อ
ก็มันรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นไง
ไม่ไปเลยพอรู้
เออมันรู้
เอ้ยผมใช้ทางหลังไม่ได้ต้องออก
มึงเชื่อกูดิ
ไม่ไปเลย
เอ้ยมันอยู่หน้าตู้เลยไอ้เหี้ยพี่มันบอก
มันมองเหรอหันมาเหรอ
เอ้ยเออเออมันมันพี่พี่พี่หลบตู้ไหนอะ
เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย
หลังผมเลยปะอ๋อตู้นั้น
คนละตู้คนละตู้
ไม่ใช
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
่
ช่วยได้ปะน่ะไม่ใช่เหรอไม่ได้
มันมัน มันไม่มันก็ไม่ไปอ่ะปกติมันไม่เฝ้าอ่ะคิดเอาเลย
ผมรออยู่
ระวังอีกาขึ้นนะยอน
<laughs>
ผมออกมาละ
โอ้โหพี่มันรู้เว้ยไอ้เหี้ย
มันก็รอผมอยู่เหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมองไปทางพี่เว้ยไอ้เหี้ย เนี่ยมองไปอีกแล้วมองไปตลอดเลยไอ้เหี้ยตายเว้ย
ผมว่ามันไปหาพี่เหรอพี่เบน
ใช่เหรอ
ผมมาปั่นละ
ปั่นได้ปั่นปั่นได้ปั่น
แต่แต่ยิงแม่นแต่ยิงดี แม่นจัด
พี่เล่นได้ยอนปั่นได้ปั่น
พี่ลองมองหลังนะพี่ลองดูตอนมันยิง
โอ้ยมันกดคลิกขวาแล้วขึ้นสคลิกโขบเลยพ่อมึง
คลิกซูมกะคลิกซูม
มันยิงพี่ไม่โดนเหรอ
ไม่โดนเพราะกูโหด
ยังไม่ได้ยิง
เออเอาเรื่อง
ทิ้ง อ่ะทิ้งทิ้งทิ้งยอนทิ้งนะทิ้งนะตอนทิ้งนะ
น่าเจอผมพี่ย้ำเลย
ย้ำเครื่องไหนกู
สุดด้วยน่าจะไล่สุด
กูย้ำ กูย้ำขวาบนอะ
เหยียบเครื่อง
ถ้าเป็นขวานนะปลาแม่นอย่างน้อยขวานแม่งยังมีแบบว่าเอ่อดิ่งสักพักหนึ่งพี่ค่อยลั่นออกไอ้เหี้ยนี่แม่
เฮ้ยไปหาพี่เบนซ์ไปหา
ไม่
งยก
พี่เบนซ์
ใช่เหรอ
แต่
ปั่นดิ
นาโกะหยิบออร่า ใช่ตัวเดียวกับเดอะเดทปะเนี่ย
ไม่ยิงเฉย โอ้โหผมโดนไปแล้ว
กูเล่นได้แค่นั้น ไม่ไล่
ทิ้งทิ้งทิ้งไปเครื่องเนิน
พี่สามเครื่องเนินได้ยอนฉีฉีกไปเลย ไล่ปะ
ไม่ไล่เหยียบเครื่องแล้วน่าจะไปเหมือนเดิมอะ ไปหาพี่เบนซ์ต่อ
ไม่
เออวะ
อยู่ไหนอะ
อยู่แถวเนินพี่แถวเนินแถวเนินอยู่ผมอยู่ผม เฮ้ย
ทิ้งทิ้งปะ
โห พี่
มาหากูปะ
โอ้คม
หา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 
ข้างหน้าข้างหลังวิ่งข้างหน้าข้างหลัง
ตรงแล้วพี่นั่นแหละพี่พี่วิ่งถูกละอยู่ข้างหลังพี่
อืม ดักกูปะ ต้องเล่นตรงนี้ก่อน ยูซุ ไอ้เหี้ยแมวกู เห็นกู เต็มยังยอน
กำลังคานนะพี่เต็มละ ต้องผมมีไม้
เฮ้ยอะไร
พี่เบนซ์
เฮ้ยอะไรน้อง
พี่เบนซ์ พี่เบนซ์
อะไรอะไรจ๊ะอะไรจ๊ะเปิดแล้วเหรอไม่ไหวแล้วจ๊ะ
พี่เบนซ์ พี่เบนซ์
ไม่ไหวแล้วจ๊ะน้อง
ยิงยิง
ไอ้เหี้ยเอ็มล็อกไอ้สัตว์
น้องน้องไม่ไหวเห
อะไร
ไอ้
รอ
ก่อน
เหี้ย
น้องไม่ไหวแล้วจ้าน้องน้องเปิดแล้วใช่
อะไรก่อน
กูไม่น่าชมว่าแม่งคมเลยเหี้ย
ไหมน้องเปิดแล้วใช่ไหมจ๊ะ เปิดแล้วใช่ไหมจ๊ะน้อง
ดูดิ
โอ้โ
เปิดแล้วใช่
ยิงโอ้โห
ห
ไหม
พี่ชัด
ไอ้ควายเจอแต่อะไรวะเนี่ย
น้องเปิดแล้วใช่ไหมจ๊ะน้องเปิดแล้วใช่ไหมจ๊ะไม่ไหวแล้วจ๊
มันล็อกพี่ ดูมันจะยิงผมแหละ
ว่าแล้วยิงคมคมไอ้
ะ
ยิงมันโดนยิงมันโดน
เปิดแล้วเหรอจ๊ะเปิดแล้วเหรอจ๊ะ
โอ้กูท้อ
ไอ้เอ็มบอด
ไม่ไหวหรอ
เทพเจ้าชาวถือกำเนิดเลย
ยิงมัน เอฟ พี เอส เลยสัตว์
ไม่ยิงทะลุฟางเลยเหรอเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้คือทะลุกำแพงมา
ใช
ไม่ใช่
่
เลยอะ
hitbox อ่ะคือมัน
คมคม
มันน่าจะยิงพี่ไว้แล้วมันแบบเคลื่อนนิดนึงไปโดนแบบไปล็อกพี่เบนซ์อะไรเงี้ย
ไม่ไหวแล้วหนู ไม่ไหวหรอต้องเปิดเลยใช่เปล่า เหี้ย
ที่ผมหลบมันไม่ได้สักครั้งเลยอะ
เออยังไม่ยังหลบไม่ได้โยกแล้วโยกอีก
ชัดๆกันไปเลยไม่ผมรู้อยู่แล้วเว้ยว่ามันเหม็นน่ะตั้งแต่ตรงซ้ายบนแล้วเพราะว่าผมอ่ะผมวิ่งไปอยู่ซ้ายบนตรงแมสข้างหลังไอ้ที่เมื่อกี้ที่ยอนพับไม้ผมอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้วผมไม่ทิ้งรอยอะไรเลยเว้ยมันเดินดิ่งแบบว่ามองแบบมองมองมาทางผมเลยเก็ตปะไอ้เหี้ยในหลุมเกิดตรงนี้ด้วยมันไม่ไปหามึงอะยอน
ของผมก็ไม่ทิ้งรอยนะเว้ยพี่
ใช่มันมันแบบมันเดินหันหน้าแบบดิ่งทิ้งมาเลยอ่ะแบบว่าคือคือมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนเข้าใจป่ะแบบถ้าเกิดจะดิ่งทิ้งมาเลยแบบว่ามันมันล็อกหน้าคือหน้าหน้าหน้าตัวมันอ่ะมองมองตัวผมเลยเข้าใจป่ะมันแบบคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่การมองหาคนอ่ะมันเป็นการรู้อยู่แล้วว่าคนมีคนอยู่ตรงนี้อ่ะเข้าใจป่ะ เนี่ยผมเปิดให้ดูเผื่อใครแบบ
เปิดแต่แต่ว่ามันเริ่มเกมมามันก็ตรงดิ่งมาเลยนะเครื่องแรกถูกด้วยไอ้เหี้ย
อ้าวก็รอเฮียอะไรหลายสัตว์มึงจะรออะไรล่ะ
<laughs>
เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ
ผมไปบอกคิดว่ามันมีทืบเครื่องออร่าแอบอย่างเนียนแม่งเห็นกูเฉย
เนี่ยเวลาเวลา killer ที่มันดิ่งมาคือคือมันดูง่ายเว้ย เนี่ยเปิดให้ดู เปิดแล้วไม่ไหวแล้ว คนประเทศอะไรอะ
ปิดโปรไฟล์
ไม่ไหวเหรอน้อง ต้องเปิดสักหน่อย
บาร์บีคิวพรุ่งนี้ด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> ต้องเปิดสักหน่อย
เฮ้ยมีที่เครื่องออร่าจริงเหรอเยส
ก็เกือบอีก
กะจะเนียน แต่ไม่เนียนนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ทุกคนเดี๋ยวผมเปิดให้ดู คือเวลา killer ที่เนี่ยดูนะดูเนี่ยช็อตนี้ช็อตที่ผมวิ่งไปแอบซ้ายบนเนี่ยดูนะ
สวย
ที่ไหนวะ
เอาไปเนี่ย
อยู่กับกูซ้ายบน ไอช็อตนี้วะ เฮ้ยไอที่นี่แปลกๆอะ วะ เนี่ยมันมองแบบมันมองทิ้งดิ่งมาเลยอะ
กูซ้ายบน
มองแบบมองล็อกตัวผมมาเลยที่นี่ในไอ้นี่มองไม่เห็นคือมันมองแบบมองทิ้งดิ่งมาเลยอะ
เฮ้ยไอ้ที่นี่แปลกๆอะ ไม่ไล่
คือมันมองแบบมันมองล็อกตัวเวลาไล่อะ
พี่ดูดิแปลกปะ อยู่กับกูซ้ายบน
เห็นปะ
เฮ้ยไอ้ที่นี่
คือเวลาเจอคน killer เล่นเป็นอ่ะเขาจะไม่ได้มองล็อกตัวหรอกครับเขาจะพยายามหลอกไฟ เอออ้าวเฮียไอยอนไม่กดฮัลโหล